เป็นแบบนี้อยู่ถึงเจ็ดรอบ ทำให้พระเกจิ รูปอื่นนั้นทนไม่ไหว ต้องคลายสมาธิออก แล้วเดินออกไปจากพิธีปลุกเสก ทำให้วัตถุมงคลในพิธีนั้นเกิดกัมปนาทพุ่งทะลุออกจากกล่องลังกระดาษ เหินฟ้าออกไปทางหน้าต่าง พระวิหารแล้วพุ่งทะลุกระจกรถเบนซ์ไปถึงสามครั้งจนหลวงพ่อใหญ่ ต้องยอมคลายกำลังสมาธิออก แล้วคนรถก็วิ่งขึ้นมาบอก หลวงตาใหญ่ มีคนปาหินใส่กระจกรถของท่านสามที ขอรับกระจกแตกหมดเลย นิยายไสยศาสตร์ อี พี สอง ตอนพ่อเณรวายุ เรียนวิชากับหลวงตาวัดบ้านใต้ โดยแอดมินวายุ สวัสดีครับ วันนี้พบกับแอดมินวายุ จากช่อง YouTube เหมียววายุเสือพอวา วันนี้จะมาเล่าเรื่องนิยายไสยศาสตร์ อี พี สอง ตอนพ่อเณรวายุ เรียนวิชากับหลวงตาวัดบ้านใต้ โดยแอดมินวายุ หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจช่วยกันกด sub กดแชร์ หรือ donate เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปต่อๆไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเท่านั้น ไม่ได้อ้างอิงถึงผู้ใด เณรวายุ ก้มกราบนมัสการหลวงตา หลวงตาจึง บอกเจริญเจริญเถอะลูกเณรต่อไปนี้ ลูกเณรก็มาอยู่ที่นี่เถิด สิ่งใดที่ฉันรู้ก็จะสอนพ่อเณรจนหมด เสียงพ่อเณรท่องมนต์ดังกังวาน อุทธะอุทธวรัง อนิทัสสนะอาจปฏิคาตายะ อิสิอัสทังอัตออุดคงนะ อิติผิดปิดนจังงัง พระอรหันต์จังงัง อภวเห นนยาธรรมนะพระวเห อุทธวรัง นามพทะนามพเต ปิเรปิเร โหกังกะหังอะ นะโมพุทธายะ ตันติอตันโต นะโมอุต อภิตอคง อคงอะ อุเทตยันจักขุมา เอกราชาหริสวรโน ปฐวิปปภาโสตัง ตังนมัสสามิ หริสวรนังปฐวิปภาสังตยัชชะ คุตตาวิหาเรมุ ทิวสังเย พรามนาเวทคุ สัพพธัมเมเตเมนโมเตจะมังปาลยันตุ นมัตถุ พุทธานังนมัตถุ โพธิยานโม วิมุตตานังนโม วิมุตติยา อิมังโส ปริตตังกัตวาโมโร จรติ เอสนา วิชาแรกที่พ่อเณรจะได้เรียนกับหลวงตาอยู่ คือวิชาอุเทศยันจักขุมา หรือโมรปริตตัง นั้นเป็นเจริญพระพุทธมนต์ บทสวดมนต์เจ็ดตำนาน ซึ่งมีความหมายว่า คำแปลโมรปริต พระอาทิตย์เป็นดวงตาของโลก เป็นเอกราช มีสีเพียงดังสีแห่งทอง ทำพื้นปฐพีให้สว่างอุทัยขึ้นมา เพราะเหตุนั้น ข้าพเจ้าขออบน้อมต่อพระอาทิตย์นั้น ซึ่งมีสีเพียงดังสีแห่งทอง ทำพื้นปฐพีให้สว่าง ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ท่านคุ้มครองแล้วในวันนี้ พึงอยู่เป็นสุขตลอดวัน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพราหมณ์ทั้งหลาย ผู้ถึงซึ่งเวท คือความรู้ในธรรมทั้งปวง และขอพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นจงรักษาข้าพเจ้าเถิด ความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระโพธิญาณความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่ท่านผู้ที่พ้นจากกิเลส แล้วทั้งหลายความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่ธรรมอันเป็นเครื่องทำให้พ้นจากกิเลส นกยูงนั้นได้ทำพระปริตรเครื่องป้องกันอย่างนี้แล้ว จึงเที่ยวไปแสวงหาอาหารในเวลากลางวัน พระอาทิตย์นี้เป็นดวงตาของโลก เป็นเอกราช มีสีเพียงดังสีแห่งทองยังพื้นปฐพีให้สว่าง ย่อมอัสดงคตตกไปแล้ว เพราะเหตุนั้น ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพระอาทิตย์นั้น ซึ่งมีสีเพียงดังสีทอง ทำพื้นปฐพีให้สว่าง ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ท่านคุ้มครองแล้วในวันนี้ พึงอยู่เป็นสุขตลอดคืน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพราหมณ์ทั้งหลาย ผู้ถึงซึ่งเวท คือความรู้ในธรรมทั้งปวง และขอพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ข้าพเจ้าเถิด ความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระโพธิญาณ ความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่ท่านผู้ที่พ้นจากกิเลสแล้วทั้งหลาย ความนอบน้อมไของค์ข้าพเจ้า จงมีแด่ธรรมอันเป็นเครื่องทำให้พ้นจากกิเลส นกยูงนั้นได้ทำพระปริตรเครื่องป้องกันอย่างนี้แล้ว จึงได้สำเร็จการอยู่ในเวลากลาง ซึ่งเกี่ยวข้องกับตำนานของโมรปริตชาดกห้าร้อยชาติ ตาออน มหาโมนชาดก เมื่อสามเณรวายุท่องจำบนโมรปริตทั้งภาคบาลี และคำแปลจนสิ้นบรรลุในธรรมแล้ว จึงย่อคาถาเพียงสั้นๆว่าอุทะ พ่อเณรได้ เตรียมปากกาหรือเหล็กจานกับแผ่นโลหะ ตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงครูบาอาจารย์ แล้วเสกปลายเหล็กจานว่าดังนี้อัคเรยันตังสันตังวิกึงเคเรเจ็ดหน แล้วจึงเขียนคาถา อุทะ ลงในแผนโลหะ ทำการม้วนเข้าเป็นดอกตะกรุดด้วยคาถา อิติปิโสถอยหลังว่าดังนี้ ติวาคะพะโทพุทธนังสานุตมะวะเท ขาสัตถิระสามะธรรมสริปุโรตนุตอัทูวิกโลโตคะสุโนปันสัมนะระจะชาวิโทพุทธสัมมาสัมหังระอวาคะพะโสปิติอีกเจ็ดหน แล้วปิดนคาถา ผูกอีกเจ็ดหน ดังนี้นผูกโมมัตพุทธรัตทาตึงยะกึงเครเจ็ดหน แล้วจึงเสกด้วยคาถาโมรปริต อุเทตยันจักขุมา เอกราชาหริสวรโน ปัทวิปปภาโสตัง ตังนมัสสามิ หริสวรนังปัทวิปภาสังตยัชชะ คุตตาวิหาเรมุ ทิวสังเย พรามนาเวทคุ สัพพธัมเมเตเมนโมเตจะมังปาลยันตุนมัตถุ พุทธานังนมัตถุ โพธิยานโม วิมุตตานังนโม วิมุตติยา อิมังโส ปริตตังกัตวาโมโร จรติ เอสนา หนึ่งร้อยแปดหน เสกคาถา อุทธะ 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 ก็คือหัวใจโมรปริต หนึ่งร้อยแปดหน แล้วจึงนำตะกรุดโมรปริตวางเอาไว้ นำเชือกผ้าจุ่มน้ำมันเบนซินให้ท่วมผืน แล้ววางพาดตะกรุดไว้ ให้จุดไฟใส่เชือกชุบน้ำมันด้านหนึ่ง หากเปลวไฟไม่สามารถลุกไหม้ข้ามไปอีกฝั่งของตะกรุดได้ จึงมีอานุภาพตามตำรา อาธนาตัวไว้ป้องกันอันตรายทั้งปวง วิชากันปืน ให้ท่องคาถาอุทธเจ็ดหน ก่อนอาราธนาป้องกันภัยดีนักแล วิชาต่อไปวิชามหาอุด อุทธะ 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 อุทธวรัง อนิทัสสนะอาจปณิคาตายะ อิสิอาสทังอัตออุดคงนะ อิติผิดปิดนจังงัง พระอรหันต์จังงัง อภวเห นนยาธรรมนะพระวเห ใช้เสกศักดิ์ภาวนาลงตะกรุด ปลุกเสกพระเครื่อง ใช้ดีนักแล ต่อเป็นวิชาเอกอุของหลวงตาอยู่ ก็คือวิชาหมูทองแดง ซึ่งสูตรลงนั้น แอดมินเสืออยู่คาม จะทำคลิปแยกอีกที เพราะมีเคล็ดลับพิธีกรรมเยอะมาก เรียนวิชากับหลวงตาอยู่ เวลาล่วงเลยไปเจ็ดปี จากเณรน้อยวายุก็ได้เป็นพระหนุ่ม มีหนหนึ่ง พระวายุได้นำวิชา ความรู้ปลุกเสกวัตถุมงคล ออกบูชาเงินที่ได้มา กรรมการวัดก็ได้นำไปสร้างเจดีย์ วัตถุมงคลที่พระวายุสร้างขึ้นนั้น เกิดประสบการณ์มากมายจนมีชื่อและได้รับเชิญไปร่วมเสกพระระดับประเทศ ขณะนั้นในพิธีเสกได้มีกำลังจิตที่สูงล้นล้น จากผู้ทรงอภิญญาใช้กำลังสมาธิ ขับสายพลังมุ่งสู่จิตของพระวายุ พระวายุไม่ยอมแพ้จึงขับพลังจิตพุ่งกลับไป เป็นอย่างนี้อยู่ถึงเจ็ดรอบทำให้พระเกจิรูปอื่นนั้นทนไม่ไหว ต้องคลายสมาธิออก แล้วเดินออกไปจากพิธีปลุกเสกทำให้วัตถุมงคลในพิธีนั้นเกิดกัมปนาทพุ่งทะลุออกจากกล่องลังกระดาษ เหินฟ้าออกไปทางหน้าต่าง พระวิหารแล้วพุ่งทะลุกระจกรถเบนซ์ไปถึงสามครั้งจนหลวงพ่อใหญ่ต้องยอมคลายกำลังสมาธิออก แล้วคนรถก็วิ่งขึ้นมาบอกหลวงตาใหญ่ มีคนปาหินใส่กระจกรถของท่านสามที ขอรับกระจกแตกหมดเลย หลวงตาใหญ่ชอบใจแล้วพูดว่า วันนี้ข้าโดนพระหนุ่มลูกคมเข้าแล้วละ เมื่อนั้นพระวายุจึงคลายกำลังสมาธิลง แล้วคลานไปก้มกราบหลวงตาใหญ่ เป็นการขอขมา หลวงตาใหญ่ซึ่งเป็นถึงพระมหาเถระผู้ใหญ่ที่มีอำนาจจิตสูงที่สุดในเวลานั้น ท่านจึงก้ามลงกราบพระหนุ่มวายุกลับไป ถึงหลวงตาจะอายุมากเป็นผู้สูงส่งเพียงใด แต่ท่านก็เปี่ยมไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วกล่าวว่าฉันต่างหากที่ต้อง กราบขอขมาคุณ ฉันนึกสนุกไปแกล้งคุณท่านก่อน ที่กระจกรถฉันแตกไปก็สมควรแล้ว ท่านก็หัวเราะแล้วท่านจึงบอกกับ พระวายุว่าถ้าพระคุณเจ้าวายุมีเวลาว่าง เชิญไปหาท่านที่วัดสักหน่อย อยากจะสนทนาเป็นการส่วนตัวจากนั้น พระวายุจึงตอบรับขอรับหลวงตาหลวงตาใหญ่ จึงกราบลาพระหนุ่มแล้วพระวายุก็มอบกราบส่งหลวงตาใหญ่ เดินจนสุดสายตาพระวายุจึงลุกขึ้น จากนั้นเมื่อเรื่องที่สองพระเกจิ ลองวิชาเล่ากันออกไปกรรมการวัดจึงนำตะกรุดเจ็ดดอกที่ลอบทุลักลองพุ่งออกมาชนรถ ท่านเจ้าคุณใหญ่ออกมาประมูลเหล่าคนมีตังแข่งกัน ยื้อแย่งทุ่มเงินตรามากมาย ทั้งยังนำตะกรุดชุดที่เสกวันนี้ไปลอง ยิงลองอานุภาพกัน จนเป็นที่ฮืออา จากนั้นเพียงครึ่งวันวัตถุมงคลก็หมดลง ทำให้มีเงินมากมายหลั่งไหล เป็นทานจากวัดบ้านนอกที่ไม่มีไฟฟ้า ก็มีครบสิ้นทุกสิ่งสับวิหารที่เก่าจะพัง ก็ได้รับการซ่อม เกิดเป็นทานบารมี จากนั้นผ่านไปเจ็ดวันพระวายุก็เดินทางไปหาหลวงตาใหญ่ แล้วได้รับตำราวิชาคาถามามากมาย ซึ่งเป็นตำราทั้งหมดที่หลวงตาใหญ่มีเช่น มหาระงับความ หงร่อนมังกรรำ เทพรำลึก หมวกเหล็ก ธนูมือ หมากินความคิด วิชาสร้างมีดหมอ อื่นๆอีกมากมาย กาลเวลาเลยไป หลวงตาอยู่วัดบ้านใต้ก็ได้ละสังขารไปด้วยความชรา คำหนึ่งที่หลวงตาฝากไว้แก่พระวายุ เมื่อหลวงตาตายไปให้พระวายุออกไปจากวัดนี้เสีย เมื่อหลวงตาไม่อยู่คนโลภจะเข้าหาพระวายุ เพียงเพราะพระวิชาดีมันจะใช้พระหาเงิน พระวายุจงเดินทางไปถิ่นกันดารไปที่ที่ยากจน แล้วใช้ความรู้ที่มีบำรุงที่นั่นเถอะ เมื่อนั้นพระวายุจึงธุดงค์เดินเข้าไปทางป่าใหญ่ เสียงไร่คาถาดังมาจากป่าใหญ่ ไร่มนเทพรำลึก เอหิมมะ นมปะทะ นโมพุทธายะ นรำพึง โมคิดถึง พุทธนอนมิเต็มตา ข้าให้ทุรนทุราย มึงอยู่ไม่ได้ อย่าจงร่ำให้มาหากู เอหิจิตตัง จิตพันธัง ปิยังมะมะ นามพัทะ นโมพุทธายะ มานิมามา โอมสิทธิดำเนินสี สีกูงามคือฟ้า หน้ากูงามคือพระแมน แขนกูงามคือพระศรีฉัตรทัน ฟันกูงามคือพระนารายณ์ ชายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิกูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่บ่ไม่ได้ มากูจะรำลึกถึงต้นไม้ ต้นไม้ก็มาอ่อนอยู่งวยงง กูจะรำพึงพญาหงส์ พญาหงส์ก็มาทิ้งวิชานี้ เป็นวิชาทางเสน่ห์บางส่วนเท่านั้น บทเต็มจะมีความยาวกว่านี้ ครูว่าท่องจำได้แค่ไหนก็ให้ใช้เท่านั้น ในคลิปของแอดมินเสืออยู่คลิปต่อไป ตอนพระวายุเสือสมิง เมื่อพระวายุเดินทางเข้ามาถึงป่าใหญ่ ก็ได้ยินเสียงท่องคาถาสวดมนต์วนไปวนมาไม่รู้จบสิ้น เป็นบรรยากาศที่น่ากลัวน่าขนลุก ถ้าเป็นคนธรรมดาเจอแบบนี้ก็คงวิ่งหนีกันอยู่ไม่ได้ แต่พระวายุกลับเลือกที่จะปักกลดลงที่ตรงนี้ใต้ต้นไม้ใหญ่ เสียงสวดมนต์ก็ยิ่งหนักแน่น และไม่พอใจมาเป็นระยะเป็นระยะ เมื่อพบค่ำได้มีลมพัดแรง พยายามที่จะพัดกลดของพระวายุ แต่ด้วยความเป็นผู้มีวิชาจึงอาราธนามีดหมอไร่คาถา ปิสัมระโลปุสัตพุทธคาถาพระนารายณ์เกลื่อนสมุทรแล้วเอามีดหมอวาดลงดินรอบกลด ทำเป็นอาณาเขตไม่นานนัก จึงมีฝูงผึ้งบินหึงนับพันตัว พยายามจะบินเข้ามาทำร้ายพระวายุ แต่ด้วยอาณาเขตของมีดหมอทำให้ผึ้งเมื่อบินเข้ามาใกล้ก็กลายเป็นใบไม้ธรรมดา จากนั้นจึงมีงูนับพันตัววนรอบอยู่รอบกลดพระวายุ แล้วก็มีหนอนนับพันผุดขึ้นมาจากดินลอดผ่าน อาณาเขตของพระวายุเข้าไปเกาะตามตัวพระ แต่พระวายุก็อยู่อย่างสงบนิ่ง จากนั้นสิ่งทั้งหมดก็จางหายไปแล้ว มีเสียงพูดขึ้น พระคุณเจ้าเป็นใครมาจากไหน แล้วจึงปรากฏร่างของฤาษีแต่หัวและหน้าเป็นเสือ เมื่อพระวายุลืมตาขึ้น จึงพูดว่า เราชื่อว่าวายุเป็นพระธุดงค์เดินทางมาศึกษาธรรมฤาษีจงหยุดการกระทำของท่านเถอะ ไม่เช่นนั้นหากมีผู้ใดตายไปจะเป็นวิบากกรรมเมื่อสองพันปีก่อนฤาษีกับเรา เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน ท่านยังจำได้หรือไม่ ใต้ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้พวกเราเคยฝัง สมบัติเอาไว้เมื่อฤาษีตายไปยังห่วงทรัพย์ จึงได้มาเกิดเฝ้าสมบัติอยู่ที่นี่จากนี้ไป เราจะให้ชาวบ้านมาขุดเอาสมบัติไปสร้างเป็นวัดแล้วเราจะสร้างเป็นศาลให้กับฤาษีด้วย จากนั้นร่างของฤาษีก็ได้จางหายไปเช้าวันรุ่ง พระวายุจึงไปตามชาวบ้านมา ช่วยกันขุดลงไปใต้ต้นไม้ใหญ่ พบกับทองจำนวนมาก แล้วจึงให้นำทองไปขายแล้วสร้างวัด สร้างศาลกับปู่ฤาษีเสือพระวายุจำได้ทำการสร้างวัตถุมงคลปลุกเสกจนทำให้วัดร้างกลับมาสวยงาม ชาวบ้านแถวนั้นก็สนใจเข้าวัดทำบุญกันมากขึ้น คืนหนึ่ง มีชายร่างใหญ่ชุดดำบุกขึ้นมาที่กุฏิของพระวายุไม่พูดพร่ำลั่นปืนใส่พระทันทีทำให้กระสุนถูกกลางอกของพระวายุแล้วล้มลงโจร ก็ได้เดินไปพยายามจะเอาเงิน แต่ทันใดนั้นปู่ฤาษีเสือก็ได้ปรากฏตัวทันที โจรเห็นคนมีหน้าเป็นเสือก็ตกใจ พยายามจะวิ่งหนีจนตกจากบันไดขาหัก จากนั้นพระลูกวัดคนอื่นได้ยินเสียงดังจึงวิ่งกันมาดู แล้วพากันจับโจรมัดไว้ ส่วนพระวายุก็ได้ยืนดูอยู่บนกุฏิ โจรมันเลยพูดออกว่า พระไม่ใช่ลูกผู้ชาย แน่จริงก็อย่าใช้คาถาสิ เณรน้อยได้ยินก็พูดสวนไป โจรแน่จริงก็อย่าใช้ปืนกับพระมือเปล่าสิ จากนั้นไม่นานชาวบ้านก็พาโจรไปส่งตำรวจ ก็จบลงไปแล้วกับตอนนิยายไสยศาตร์ อี พี สอง ตอนพ่อเณรวายุ เรียนวิชากับหลวงตาวัดบ้านใต้ โดยแอดมินวายุ พบกันใหม่ในตอนต่อไป หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจช่วยกันกด sub กดแชร์ หรือ donate เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปต่อไป สวัสดี